สถานการณ์อุทกภัยนะครับ จาก ทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็ทราบกันดีแล้วว่าในช่วงฤดูฝนนะครับ ช่วงนี้ โรงเรียนของพวกเรานะครับหลายพื้นที่ ตั้งแต่ภาคเหนือนะครับผมขออนุญาตไล่มาเลยนะครับสถานการณ์น้ำท่วมทุกปีที่เราดูประวัติศาสตร์ของเราที่ผ่านมานะครับจะเริ่มตั้งแต่ที่ภาคเหนือ แล้วลงมาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลงมาภาคกลางนะครับภาคตะวันออกแล้วก็ล่างสุดก็จะลงไปที่ภาคใต้นะครับ จากสถานการณ์น้ำท่วมทุกปีนี่พวกเราเองก็จำเป็นจะต้องเรียนรู้นะครับวิธีการป้องกันนะครับในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของชีวิตนะครับทั้งตัวผู้เรียนด้วยทั้งตัวคุณครูนะครับ ในปีที่ผ่านมานี่เราพบว่าเราได้ ทรัพย์สินของทางราชการเนี่ยเสียหายไปถึง400กว่าล้านนะ ท่านอาจจะมองเห็นว่าในภาพรวมของแต่ละเขตพื้นที่อาจจะไม่มากแต่พอมารวมกันทั้ง245 เขตเนี่ยตัวเลขความเสียหายถึง400กว่าล้านเพราะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดอยากจะเรียน ฝากไปยังท่านผู้ในการเขตท่านรองผู้ในการเขตนะครับบุคลากร ผู้ในการโรงเรียนและก็คุณครูรวมถึงผู้ที่ มีส่วนรับผิดชอบทั้งหลายนะครับอยากให้ท่านหาวิธีการป้องกันนะครับ การป้องกันที่ดีที่สุดคือวันนี้ โรงเรียนที่เคยนะถูกน้ำท่วมผมเน้นย้ำเลยนะ โรงเรียนที่เคยถูกน้ำท่วมนี่มักจะท่วมทุกปี โรงเรียนที่อยู่ใกล้แม่น้ำนะครับโรงเรียนที่อยู่ใกล้ลำธารนะครับโรงเรียนที่อยู่ใกล้ภูเขาหรือโรงเรียนที่มี สภาพที่อาจจะเสี่ยงต่อการเกิดอุทกภัยนะครับ อยากจะขอให้ท่านผู้ในการเขตนะครับและผู้เกี่ยวข้องนี้ได้วางแผนป้องกันนะครับ เช่น ทรัพย์สินต่างๆในโรงเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อนะห้องสมุดหนังสือทีวี นะครับห้องคอมพิวเตอร์ สิ่งเหล่านี้ที่ผมได้รับรายงานความเสียหายส่วนใหญ่จะเกิดกับสิ่งเหล่านี้มูลค่ามหาศาล ในสิ่งเหล่านี้เราป้องกันได้ถ้าท่านทราบหรือติดตามข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเขาจะเตือนล่วงหน้าเสมอ นะครับเพราะฉะนั้นอยากจะฝากเรียน ทางเขตพื้นที่ทางสถานศึกษาให้ทำแผนป้องกัน นะครับห้องคอมพิวเตอร์สิ่งทั้งหลายที่มีมูลค่าและเป็นจำเป็นต่อการศึกษา ขอให้ท่านเตรียมการอพยพนะครับเคลื่อนย้ายนะถ้าอยู่ในชั้นล่างก็เตรียมที่จะอพยพขึ้นชั้นบนนะครับหรือถ้าโรงเรียนใดที่อยู่ในพื้นที่ที่น้ำท่วมทุกปีนี่นะครับน้ำหลากทุกปีนี่ ท่านควรจะเปลี่ยนห้องพวกนี้ขึ้นอยู่อาคารที่สูงกว่านะครับอะไรเหล่านี้ สิ่งทั้งหลายนี่เราสามารถป้องกันได้นะครับทรัพย์สินต่างๆก็จะได้ไม่ได้รับความเสียหาย ตอนนี้เราดูตัวเลขความเสียหายนี่ค่อนข้างมากแล้วก็เรียนให้ทราบว่าตอนนี้ทาง สพฐ.ทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านตรีนุชเทียนทองนะครับท่านได้นำ เรื่องภัยพิบัติเนี่ยนำเข้าขออนุมัติงบกลางนะครับจากครม.และได้รับอนุมัติงบมาแล้วนะครับคิดว่าเดี๋ยวอีกไม่นานเราก็จะรีบ แจ้งจัดสรรไปที่เขตพื้นที่ให้ท่านดำเนินการ ปรับปรุงซ่อมแซมให้กลับมาใช้ได้เป็นปกตินะครับอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งนอกจากในการเตรียมการป้องกันในระดับโรงเรียนแล้วท่าน ผู้ในการโรงเรียนนะครับเองหรือทางผอ.เขตจะต้องมีแผนการอพยพ นะครับความปลอดภัยของเด็กเด็กที่บ้านอยู่ใกล้กับ แม่น้ำลำธารนะครับอยู่ใกล้ริมคลองนี่ท่านก็ต้องมีแผนที่จะช่วยเหลือไม่ให้เด็กเราจมน้ำนะครับต้องประสานกับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบต.นะครับเทศบาล หรือป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนนะครับระดับอำเภอระดับจังหวัดถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นมานี่ท่านจะ ประสานงานกันอย่างไรจะสื่อสารกันอย่างไรขอให้ท่านได้วางแผน ไว้ล่วงหน้าผมเชื่อว่าความเสียหายที่เคยเกิดขึ้นจำนวนมากนี่ก็จะค่อยๆลดลงไปแล้วก็ชีวิตทรัพย์สินของพวกเราก็จะปลอดภัย อย่างดีที่สุดนะครับนี่คือเรื่องแรกที่ผมเรียนเน้นย้ำว่าช่วงนี้ ขอให้ท่านติดตามการรายงานอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดและก็ด้วยกรุณาวางแผน นะครับป้องกันสิ่งเหล่านี้ความเสียหายก็จะลดลงนะครับ